ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ReeFel นะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของ เอฟเฟกต์ 3 สกินใหม่นะครับเป็น 3 สกินใหม่ที่เตรียมร่วมมือกับเกม Rov นะครับสกินนี้เป็นสกินใหม่ของเทลอานานะครับก็มีทั้ง เอฟเฟกต์สกิลนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เสียงนะครับนี่นะครับ เป็นสกินที่ร่วมมือกับเกม Honor of Kings นะครับส่วนระดับนะครับก็อยู่ที่เพจชิคนะครับหรือ Limited ทองนะครับนี่ฮะ สกินนี้นะครับก็จะมาในรูปแบบของกิจกรรมนะครับแบบสุ่ม
The survival of humanity is a cosmic accident,
นี่นะ อันนี้คือข้อมูลที่เรา ได้รับมานะครับ
but it is a certainty bought by countless.
ยังไงก็เตรียมคูปองไว้นะครับไม่เกิน 600 ปองนะครับไม่เกินนี้สกินเนี้ยไม่แพง อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับการโจมตีนะฮะแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลที่1นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับสกิล1ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับกับราคาไม่แพงสกินเนี้ย ดูฮะ จะมีออร่าเอฟเฟกต์นะฮะการโจมตีต่างๆ ดูครับ สวยนะครับสกินเนี้ย ดูนะครับสกิล1 นี่ครับ
Expand the boundaries of theory.
เอฟเฟกต์มาเต็มครับ นี่เลยครับ ออร่าเอฟเฟกต์ คือเยอะนะสกิล1
Physics dares to face the failures of the past
อันนี้ตอนยิงธนูนะ ฮะ
and dares to question the direction of the future.
นี่เลย
Expand the boundaries of theory.
ในตอนโจมตีรัวๆนะครับจากธนูแล้วก็
Transcend the known dimensions.
ในส่วนของ เอฟเฟกต์สกิล2ก็เป็นการยิงธนู3ดอกนะครับสกิล2ดูนะ
Hope,
นี่นะครับสกิ ล2
traversing above the starlight.
นี่ครับประมาณนี้
Truth silences the ignorant. Hope, traversing above the starlight.
สกินนี้ไม่มีท่าวาร์ปนะครับไม่มีท่าวาร์ปสีได้นะครับ ที่จริงควรเอาท่าวาร์ปมา
Expand the boundaries of theory.
เป็นสกินต้อนรับเทศกาล 5v5 นะครับ อันนี้ Effect Skill Ultimate นะครับ
Star Interceptor.
ก็ประมาณนี้นะครับของเทลอานา
Stars of humanity shine.
ส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม Rov นะครับก็ทักมาได้นะครับที่แอปฟ้าแอดมินต้น TP7 นะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า
Star Interceptor.
200,000 คนนะครับและใครอยากเติมปองก็เติมได้
Humanity shine.
กับ 24 Pro Pay นะครับเป็นบริการเติมเกมออนไลน์และก็มีโปรสำหรับคนเล่นในเกม Rov ด้วยนะครับ
Star Interceptor.
นี่การโจมตีต่อคอมโบรัวๆนะครับ
Humanity shine.
อันนี้คือสกินใหม่ของเทลนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสกินต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสกินใหม่ของเซฟิตนะครับ เป็นสกินที่มีครบนะครับทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะฮะ นี่ครับร่างแดงอย่างเท่นะครับร่างนี้ดูครับคือชอบฉากหลังเลยนะสกินนี้จะมาในรูปแบบของกิจกรรมสุ่มสกินนะฮะ มารูปแบบการสุ่มนะครับ ก็อาจจะเสียเกิน1,000 ปองนะสกินนี้เกินแน่นอนครับ คือฉากหลังโคตรเท่เลยนะดูโอ้โห เท่จัด ไม่มี ในต้นฉบับของ Rov นะครับ ในเกมนั้นเป็นฮีโร่ของมาเชลนะครับ ตัวนี้ เป็นสกิน collab นี่ครับเอฟเฟกต์ท่าวาร์ป อลังการเลยนะ ท่าวาร์ปอะ ดูฮะ ตัวในเกม มีอาวุธด้านหลังนะครับ อยู่4เล่ม ดูฮะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่การโจมตีปกตินะครับ จะเป็นออร่าเอฟเฟกต์สีแดง ยังไงก็เตรียมไว้นะครับผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน 2,500 skin เนี้ย ไม่เกิน 2,500 คูปองนะครับ เป็นกิจกรรมสุ่ม เนี่ย skill 1ตอนพุ่ง ถ้าเปรียบเทียบเอฟเฟกต์กับใน hok นะครับก็ hok สวยกว่านะเพราะว่าในเกมนั้นเอฟเฟกต์เยอะแล้วก็เป็นฮีโร่ที่ไม่ใช่ต้นฉบับของเซฟิตนะก็เลยเอฟเฟกต์เยอะนะครับ อันนี้ skill 2ครับ ดูครับ skill 2โอ้โห นี่ครับ แล้วก็ ultimate ครับนี่ ultimate โอเคนะ นี่ครับ ถ้าใครอยากเปรียบเทียบนะครับก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับเอฟเฟกต์จาก hok อ่ะ ดู ชึบ ยังไงก็เตรียมเราไว้นะครับกิจกรรมเดือนหน้านะ ใครที่ อยากนะครับได้ skin ใหม่ skin ฟรีนะครับกิจกรรมวันที่5เดือน5ปี2025นะครับเป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัย ID สำรองนะครับก็สมัครไว้นะครับ ตอนนี้มีโค้ดให้นะครับโค้ดก็ตามนี้นะ ข้อมูลตามนี้นะครับ นี่ต่อมาก็เป็นของ Foreign นะ อันนี้ก็ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับจะมาในรูปแบบของการเปิดขายคูปองนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องรอทางเซิร์ฟประกาศอีกทีนะครับไม่สุ่มเปิดขายใน skin เนี่ย ดีนะครับระดับมิลา ก็น่าจะไม่เกิน1,000 ปองนะครับถ้ามีการเปิดขายอาจจะพันนิดๆนะครับ ไม่เกิน1,200 1,300ไม่เกินนี้ เนี่ยตัวในเกมเป็นของฟอร์เรนแต่ว่าในเกมนั้นน่ะเป็น skin ของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของเอมิลี่นะ คือเขามายัดให้ฟอร์เรนเลยฮะเอามายัดเลย นี่ครับเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปคือตอน ulti อ่ะมันจะแปลงร่างได้ไงคือเอฟเฟกต์ครับจอนะฮะไม่รู้ว่ามันจะมีผลกับการรำหรือเปล่านะ คือเอฟเฟกต์มันเยอะเกินอ่ะตอน ulti นะ ออร่ามาเต็มนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ ผ่านได้นะครับ แต่ว่า main ฟอร์เรนก็อาจจะเหมาเลยฮะ เหมาทุกตัว เนี่ยการโจมตีปกติ แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งครับเนี่ยจะเก็บดอกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า ออร่าเอฟเฟกต์อ่ะมันก็ ชัดนะครับชัดเจนเลย ดูครับ ชึบชึบเนี่ย นะครับ ชัดเจนเลยนะ นี่ครับตอนแทง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill 2ครับนี่ครับ skill 2เอฟเฟกต์ ชึบเนี่ยตอนแทง2ที ดูครับ ชึบ นี่ ดูครับ skill 2ชัดๆนะฮะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ skill 2เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของ Effect skill Ultimate นะครับ Ultimate อะเอฟเฟกจะชัดขึ้นนะครับทั้ง skill 1กับ2นะฮะ เอฟเฟกใหญ่ขึ้นแล้วก็แปลงร่างได้ แต่ว่ามันตาลายนะครับ main ฟอร์เรนก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะครับดูฮะคือขอบหน้าจอมันจะมี aura effect ไง ดูครับ นี่นะฮะ อาจจะมีผลกับการรำเลยนะ ทำให้ลายตานะครับ ต้องอาศัยความคุ้นชินนะครับในการฝึกบ่อยๆนะครับ skin เนี่ย ดอกใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่า aura effect มันขับหน้าจอไงดูดิโอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดู skin ใหม่นะครับที่เตรียมเข้าเกม Rov นะครับอย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ การโจมตีปกตินะครับ นี่ครับการโจมตีปกติ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่1ครับ skill 1ลูกธนูก็จะใหญ่ขึ้นครับ
超越已知维度。
แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่2ครับ ถ้าเป็นในเกม Rov ก็จะเป็น skill ultimate นะ ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ
记住这个名字，杰心丢。
skin นี้ไม่มีท่า warp นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดู skin ต่อไปนะครับที่จะร่วมมือกับเกม Rov กันต่อนะครับครับมาเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ skill 1ครับ นี่ครับ skill 1แล้วก็ skill 2ครับ ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ultimate ครับ นี่ ultimate นะครับเอฟเฟกต์ก็จะชัดขึ้นนะฮะ แปลงร่างได้มีออร่าขอบหน้าจอครับ ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่า warp ครับ อันนี้ก็คือท่า warp นะครับก็ประมาณนี้ skin ที่2นะครับ skin นี้ใช้คูปองนะครับส่วนระดับก็ ไม่เกิน Miracle นะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ skill 1ครับ เนี่ย skill 1ก็จะใช้ combo กับ passive นะฮะ ทุก skill combo กันนะครับ1กับ2ใช้ combo กับ ultimate แล้วก็ passive ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ skill 2นะครับก็จะเหมือนกับ skill 1เก็บพุ่งเก็บพุ่งแทงครับ แล้วก็ ultimate นะครับจะเป็นการเรียกนะครับหอกเข้าหาตัว โดยไม่ต้องเดินเก็บ ชิป แล้วก็เอฟเฟกของท่าวาร์ปนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิวสกินใหม่ในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ดูครับเอฟเฟกต์วาร์ปโคตรเท่เลยครับ นี่นะครับ ชิป